มาจากสวนตะเกียมันมีทางลงตรงนี้พอดีเห็นปะเนี่ย เรามาดูด้านหน้าครับนี่นี่นี่ ตรงนี้เป็นถนน ถนนที่ทางเข้าแหละครับเนี่ย นี่เป็น พญานาค เจ้าปู่สุวรรณนาคราชและเจ้าย่า แก้วคำกองนาคินี บ้านหนองเต่าแต่ว่ารถยนต์น่ะเข้าไม่ได้นะครับทางเนี้ยเขาห้ามเข้าเราต้องไปเข้าทางด้านหลังอีกทีหนึ่งด้านหน้าเขาไม่ได้เปิดครับ องค์ใหญ่เหมือนกันเนี่ยเป็นทางเข้าเห็นไหม นี่เป็นบริเวณทางเข้าเขาจะปิดเอาไว้ นะครับเขาปิดเอาไว้ไม่ให้รถขึ้นนะฮะ ห้ามเข้าสภ.ภูเพียงจังหวัดน่าน เห็นไหมมันจะมีด้านหลังเขาเขียนเอาไว้อะทางขึ้นวัดลานจอดรถเนี่ยแต่ทางขวาจะมีพระธาตุนะฮะ เห็นไหมองค์พญานาคยาวมากตรงนู้นหางอยู่ตรงนู้นส่วนทางซ้ายนี่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงมาจากชลบุรีเดินทางมา ถึงน่านนะครับวันนี้เราจะมาชมพระธาตุ แช่แห้งบริเวณโดยรอบเนี่ยทางซ้ายมือนี่จะเป็นพระ วิหารพระพุทธไสยญาตินะครับน่าน่าจะเก่ามากแล้วฮะ ขวามือนี่ก็เป็นสวนนะฮะเหมือนกำลังมีการปรับปรุงตรงนี้ก็จะเป็นต้นโพนะฮะ ต้นใหญ่มากให้ดูต้นโพต้นใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเขียนคำอธิษฐานนะฮะใส่ ชื่อนามสกุลครอบครัวต่างๆแล้ว มีการบูชาด้ายสีสายมงคลนะครับเดี๋ยวบุญได้ สีสายก็วัดความยาวรอบศีรษะยาวหนึ่งวามือแล้วก็ทำตามขั้นตอนมาผูก คล้องเนาะ อ่ะไหนมาทีตีซะหน่อย อ่าตีคล้องหน่อย มาเอาเลิกเอาชัยครับตีเก้าครั้ง
นำบุญมาฝากทุกคนนะจ๊ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันจากกับพี่เอกตาพี่เอกตาไปจังหวัดน่านมาจุดประสงค์ของพี่เอกตาคือไปที่วัดพระธาตุแช่แห้งอยู่อำเภอภูเพียงมีที่มาที่ไปประวัติสั้นๆก่อนนะอันยาวๆต้องไปหาอ่านเอานะจ๊ะพงศาวดารของเมืองน่านนะได้เขียนไว้ว่าพญาการเมืองเจ้านครน่านได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากกรุงสุโขทัยกระดูกข้อมือข้างซ้ายมาประดิษฐานที่ดอยภูเพียงแช่แห้งอันนี้เป็นพงศาวดารที่เขียนไว้แล้วก็มีตำนานกล่าวอีกว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับแล้วก็สรงน้ำที่ริมฝั่งแม่น้ำน่าน ทางทิศตะวันออกและเสวยผลสมอแห้งพญามลราชนำถวายแต่ผลสมอนั้นแห้งมากพระพุทธเจ้าท่านจึงนำไปแช่น้ำแล้วถึงนำมาเสวยท่านเลยพยากรณ์ก็คือที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยจะมีผู้นำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานจึงเรียกพระสถูปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแห่งนี้ว่าพระธาตุแช่แห้งระบุไว้ในข้อมูลไปที่พระธาตุแช่แห้งไปเดินอธิษฐานสวดมนต์เก้ารอบนะอนุโมทนาบุญไปนะจ๊ะคิดสิ่งใดสมปรารถนาครอบครัวของท่านเจริญรุ่งเรืองสว่างไสวไปด้วยกันเด้อแล้วในวัดพระธาตุแช่แห้งเนี่ยมีจุดปฏิบัติเยอะเลยในโบสถ์พี่ต้าก็ไปนั่งสมาธิมาไปสวดมนต์มีโบสถ์เก่าด้วยมีพระนอนองค์ใหญ่มากพี่ต้ากับพี่แรกก็ไปสักการะแล้วก็ได้ไปนั่งสวดมนต์ได้นั่งสมาธิกรรมฐานด้วยมีของปีจอด้วยนะเป็นพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีพี่เอกต้าก็เลยให้พี่แรกเป็นปีจอไปสวดมนต์อธิษฐานจิตโชคดีมากเลยพี่เอกต้าคือปีเถาะคือพระธาตุแช่แห้งเนี่ยเป็นพระธาตุสำหรับที่ใครเกิดปีเถาะเนี่ยควรที่จะไปสักการะนะที่มาที่ไปในอินเทอร์เน็ตเขียนไว้นะว่าอย่างของปีเถาะเนี่ยควรไปสักการะพระธาตุแช่แห้งปีจอไปสักการะพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีถ้าในประเทศไทยก็ที่ที่พระธาตุแช่แห้งตรงโบสถ์เก่าของพระนอนนะมีแต่ถ้าไม่ใช่ที่ประเทศไทยก็ต้องไปพระธาตุอินแขวนเลยนะเราอ่ะคู่กันโชคดีมากเลยได้ไปแล้วได้ไปปฏิบัติธรรมสองคนพร้อมกันรอบๆก็มีสถานที่ที่เราได้ไปสักการะอีกเยอะแยะมากมายพี่ต้าใช้เวลานานมากอยู่ในพระธาตุแช่แห้งเนี่ยเป็นวันเลยแหละสมความปรารถนาที่พี่ต้าตั้งใจไปร่มเย็นไหมร่มเย็นแต่ร้อนวันที่ไปนี่คือแดดแรงมากอิ่มบุญมาเลยเอาบุญมาฝากจ้ะขอให้ครอบครัวของท่านนะสว่างไสวคิดงานคิดเงินสำเร็จตามกำลังบุญ ขยันทำมาหากินก็ได้สำเร็จตามกำลังขยันยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสติและมีปัญญานะ happy happy นะจ๊ะทุกคน
เรามาดู มันจะมีมุมทางซ้ายนะฮะซ้ายสุดเลยแทบมองแทบไม่เห็นนะครับ จะมี ศาลถือว่าค่อนข้างใหญ่อยู่นะฮะเรียกว่า ศาลเจ้า หลวงเท้าขากาศพี่เอกต้าก็มานั่งสวดนะครับสวดมนต์ให้ท่าน เราจะมีช้างทางก็จะมีเขาก็จะเปิดบูชา ให้ ช้างมีอยู่สองฝั่งเลยนะมีไก่ มีพี่ไก่พี่ช้างแล้วก็มีพี่ช้างช้างใหญ่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จุดธูปเทียนประวัติตรงนี้นะครับมันมีมุมหนึ่งมุมตรงนี้น่าจะเป็นมุมสวนร่มรื่นมาก ดูต้นไม้ สูงใหญ่ใช่ เย็นมากอาจจะเป็นเพราะว่าโชคดีที่มาจนช่วง หน้าฝน เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วอีกสักพักหนึ่งก็เลยมันก็เลยเย็นเข้ามาจะอยู่ทางซ้ายมือเจดีย์อะไรเห็นไหมมีเอกตาก็บูชาอยู่นะครับ สวดมนต์เฉลยแล้วก็คือพระมหาเจดีย์ชเวดากอง พระธาตุประจำผู้เกิดนักษัตรปีมะเมียครับดู ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์อยู่นะ เขาน่าจะมีการบูรณะมานะฮะโอเค ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่นี่เขาเรียกอะไร มีพญานาคสององค์สีขาวๆ อันนี้ต้องถอดรองเท้าเนาะ ก็ไปดูข้างในกัน ประตูเล็กๆด้วย นี่ลอดประตูไว้ให้ ที่นี่มันมีกระจกนะข้างในน่าจะ ไม่มีฝุ่น พระคาถา พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลกนะครับ ตรงนี้คือทางเข้าวัดเนี่ยเราเดินเข้ามา นี่หาดูมุมสวยๆให้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวน นี่ฮะทางขวามือที่มันมีอยู่คลิปวิดีโอหนึ่งก็คือที่ พระนอนนะฮะที่ผมกับเอกตาเข้าไปไปเดินสวดมนต์ไว้ มีเจดีย์แล้วตรงริมริมตรงช้างอะฮะ ตรงช้างก็จะเป็น เอ่อ พระ เสื้อเมืองทรงเมืองประมาณนี้ฮะ ตรงสีขาวๆนี่ก็น่าจะเอาไว้สำหรับจัดพิธีนะฮะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ทางเข้าเขาจะอยู่ตรงนี้เลย หน้าทางเข้าสีขาวๆเป็นเจดีย์ฮะ เจดีย์ตรงเนี้ย เป็น โบสถ์ที่เคยคลิปอยู่ในคลิปหนึ่งที่ผู้หญิงห้ามเข้าที่ผมเข้าไปถ่ายให้อยู่ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเขาสร้างเจดีย์แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเขาน่าจะบูรณะทำสร้างใหม่ทางเดินตรงนี้ไปก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้าเขาจะอยู่ตรงนี้อีกทีนึง ตรงนี้ก็จะมีเจดีย์อ่ามันจะมีคนมา ถ่ายรูปร้านค้าเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นอาหารนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านของฝากพวกเสื้อทางเหนือพวกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มากกว่า ตรงนี้เป็นเจดีย์นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกเจดีย์อะไรเนาะทางตลาดเคยถามแม่ค้าอยู่เหมือนกันเขาบอกว่าเงียบมากตั้งแต่หลังโควิด แต่มันก็น่าจะเงียบจริงนะฮะเพราะว่าจากที่ผมเดินเดินมาเนี่ย มันดูไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นี่คือร้านค้า ร้านค้านะฮะก็ ดูค่อนข้างซบเซาอยู่เห็นเขาเรียกอะไรมีสลากลอตเตอรี่เยอะขายค่อนข้างเยอะ นะฮะแล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าของฝาก ของกินนี่บอกตรงผมหิวอะแต่ผมไม่ได้กินอะไรเลย เดินไปข้างหลังนู่นนะไปถึงจะได้กินตรงนี้อีกมุมนึงเห็นไหมเนี่ย มุมนึงที่จะเห็นพระธาตุชัดหน่อยเห็นปะ แต่มุมนี้ค่อนข้างสวยนะ อ่ะเรานี่ไปเดินดูสุดท้ายแล้ว แผนที่แหล่งท่องเที่ยวเนาะ เราอยู่ตรงไหนวะนี่นี่นี่เราอยู่ตรงนี้ นี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่ผมมาน่านเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ ภูเพียง เนี่ยคือ แผนที่จังหวัดน่าน นี่แพร่อยู่ตรงนี้ มีข้างบนเป็นจังหวัดพะเยา อ๋อ นี่นี่นี่ แสดงว่าใบเอียงฝั่งเนี้ยเราจะติด ลาวแล้ว อันนี้เป็นจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับ ที่อยู่ที่ท่องเที่ยวเขาจังหวัดน่านเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง อันแรกเนี่ยน่าจะ number one เลย พระธาตุแช่แห้ง อันดับสองนี่พระธาตุ ช้างค้ำ สามนี่วัดภูมินทร์ สี่นี่ล่องแก่งลำน้ำว่า ห้านี่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาและ อันสุดท้ายนี่อุทยานแห่งชาติขุนนาคนะครับ นี่ก็เป็นเบอร์ติดต่อ นี่ครับ โอเคขอบคุณครับ